จะย่างก้าวทำอะไรก็เป็นข่าวไปซะหมดนะคะสำหรับหนุ่มธันวาสุริยจักรค่ะล่าสุดก็มีข่าวว่าเจ้าตัวเนี่ยไปไหว้พระองค์เดียวกับหนุ่มฮอตณเดชน์เพื่อหวังเสริมดวงให้ดังเท่าซึ่งเจ้าตัวก็รีบบอกว่าไปไหว้พระทำบุญเฉยๆไม่ได้จะเสริมดวงอะไรเลย
ก็ไปทำบุญครับแต่ผมไม่ได้คิดว่าจะเสริมดวงอะไรหรอกฮะก็อยากไปทำบุญอยากไปเหมือนกับว่าไปเจอพระอาจารย์ครับ
พระอาจารย์นี่คนเดียวกับณเดชน์จริงหรือเปล่าคะ
ครับก็คนเดียวกันครับ
ก็เหมือนไปทำแบบว่าเสริมดวง
ก็ไม่ถึงขนาดนั้น
จะดังเท่ากันเลยรู้สึกไงบ้างเพราะว่าแฟนคลับเขาโพสต์กันอลังการมาก
ก็ ทำบุญไปเรื่อยๆครับไม่เรื่องอนาคตไม่ทราบเหมือนกันครับ
พี่เอล่าสุดค่ะพี่เอบอกว่าตอนนี้ก็คือณเดชน์ก็จะหายไปก่อนนะคะแล้วดันธันวากลับมา
จะมาดันธันวาแทน
อันนั้นขึ้นอยู่กับทางพี่เอครับผมไม่ทราบเหมือนกันครับ ก็ได้เจอกันบ้างครับแต่ว่าไม่ค่อยได้คุยกันเรื่องงานเท่าไหร่
แล้วเรื่องที่เขาลือว่าพี่เอยื่นโนติสให้เลิกควงสาวจนต้องเลิกกับแฟนที่คบกันมาแล้วคะหนุ่มธันวาจะว่ายังไง
เอ้ยไม่จริงฮะตอนนี้ก็ไม่มีอยู่แล้วครับ
ไม่ก่อนหน้านี้บอกว่ามี
ก่อนหน้านี้ก็ไม่มีครับคือไม่มีตั้งนานแล้วครับก็ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาเรียนที่ม.รังสิตก็ไม่มีแล้วครับเหงามากเลยครับปกติผมเป็นคนที่ไม่มีสเปคอยู่แล้วครับ ก็น่าจะประมาณว่าแต่งตัวเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ได้ยินอย่างนี้แล้วสาวๆคนไหนที่อยากจะพิชิตใจหนุ่มธันวาก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยกันหน่อยนะจ๊ะและอีกอย่างนะคะต้องผ่านด่านคุณพี่เอให้ได้ด้วย